แกมันไม่ได้เรื่อง แกไม่ได้เรื่อง แกมันไม่ได้เรื่อง
แม่ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ วันเนี้ยไม่ต้องทำกับข้าวกินกันละ ฉันเลี้ยงดูแกมาเป็นอย่างดีตั้งหลายเดือน สุดท้ายแกก็ท้องให้ลูกผู้หญิงเนี่ยนะ
นี่แม่คะ จะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายเนี่ย มันก็เป็นหลานของแม่ไม่ใช่เหรอคะ แม่จะมาแบ่งแยกทำไมคะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ บ้านนี้อ่ะมีน็อตเป็นผู้ชายแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นลูกของเขาคนแรกต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
แม่คะ จะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น็อตไม่ใช่เหรอคะ
นี่เธอกล้าว่าฉันเหรอฮะ ฮะ เธอไม่รู้อะไรเนี่ย ก็อย่าไปเถียงแม่เขา นี่ ทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นเพราะเธอคนเดียวนั่นแหละ ซวยจริงๆเลยที่เธอเป็นเมียเนี่ยฮะ
เวรกรรมแท้ๆ ที่ท้องได้ลูกผู้หญิง น็อต เมียแกเนี่ย มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะ
แม่ ผมจะไปรู้ได้ไงอะว่ามันจะคลอดได้ลูกผู้หญิงแบบนี้อะ
โอ๊ย หงุดหงิด อีลูกสะใภ้ไม่ได้เรื่อง มานี่
แม่คะ นี่แม่มาแย่งนมหนูทำไมคะ
นมเนี่ยเหรอ แกไม่ต้องกินบำรุงอะไรหรอก ฉันกินเนี่ยยังมีประโยชน์กว่าเยอะเลย
ทำไมแม่ถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ นี่มันนมของหนูนะคะ หนูจะกินยังไงก็ได้อะ อีกอย่างนะคะ ไม่ว่าลูกของหนูเนี่ยจะเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอะ หนูก็รักหมดเลยค่ะ ไม่มีวันทอดทิ้งเขา เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นผู้หญิงเหมือนแม่หรอกนะ
เงินที่ไหน เงินที่แกใช้ ลูกชายฉันก็เป็นคนให้ไม่ใช่เหรอ อย่าใช้ตามใจชอบมากนะ เข้าใจปะ
เงินนั่นมันไม่ใช่เงินของพี่น็อตนะคะ มันคือเงินที่พ่อแม่หนูอะส่งมาให้หนูใช้ต่างหาก
ยังจะมาเถียงอีกเหรอ หยุดพูดได้ละ ไป ไปทำกับข้าวให้เสร็จก่อนที่ลูกชายของฉันจะกลับมา ไป
พี่น็อต พี่น็อต โอ๊ย พี่น็อต พี่น็อต ทำไมพี่น็อตถึงเมาขนาดนี้เนี่ย
พิมพ์ ทั้งหมดนี้เนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเธอคนเดียวเลย เธอรู้ไหม เธอรู้ไหม วันนี้ฉันไปเจอญาติพี่น้องมาเนี่ย รู้ไหมว่าฉันต้องอับอายแค่ไหนฮะ
พิมพ์เหรอ พิมพ์ทำอะไรให้พี่ต้องอับอายอะ
เธอท้องได้เด็กผู้หญิงไง
แล้วถ้าพิมพ์ท้องได้ลูกผู้ชายอ่ะ พี่จะไม่พูดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่สิ เธอรู้ไหม เราต้องมีเด็กผู้ชายเอามาสืบตระกูลของบ้านเรา เธอรู้ไหมว่าฉันลำบากใจแค่ไหนอะฮะ
ใช่ แกไม่เข้าใจหรอกว่าหลานคนแรกเนี่ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
แม่กับพี่น็อตเอาแต่พูดเรื่องนี้ซ้ำๆอ่ะทำอย่างกับว่าลูกสาวพิมพ์เป็นคนผิดซะงั้นอ่ะ
แกก็ดูตัวแกเองสิ บ้านนี้เลี้ยงดูแกมาเป็นอย่างดี แล้วแกตอบแทนอะไรให้
ใช่ เลิกเลย เลิกกันหย่ากันเลยหย่ากัน นี่พิมพ์ เธออย่ามาทำให้พี่เนี่ยต้องลำบากใจเพราะเธออีก เข้าใจไหม
พี่น็อต นี่คือลูกของพี่นะ พี่จะใจดำทิ้งลูกได้ลงเหรอ
นี่ ถ้าแกไม่ยอมเอาเด็กออกเนี่ยฉันจะให้ลูกชายของฉันเนี่ยเลิกกับแก แล้วหาคนใหม่มาแทน
ใช่ เอาเด็กออก เอาเด็กออกเดี๋ยวนี้เลย เอาเด็กออกวันนี้เลยด้วยซ้ำนี่พิมพ์ เธอรู้ไหม บ้านหลังนี้ เราต้องได้ลูกผู้ชายคนเดียวเท่านั้น ไม่เอาลูกผู้หญิง
พี่น็อต แต่ลูกของเรา6 เดือนแล้วนะ เขากำลังจะมีชีวิต มีหัวใจอ่ะ
ไม่ต้องพูดมาก ออกไปให้พ้นเลยไป
ได้ ถ้าให้เลือกระหว่างคนใจดำกับลูกเนี่ย พิมพ์ขอเลือกลูกดีกว่าค่ะ ดีกว่าให้ลูกมาอยู่กับครอบครัวไร้หัวใจแบบเนี้ย
อีเด็กไม่มีมารยาท
นี่ เธอกับพูดจาแบบนี้กับแม่ ไม่ใช่ตบสั่งสอนเลยไอ้ไอ้อ้า
ถ้าแม่ไล่พิมพ์ออกจากบ้านเนี่ย พิมพ์ก็จะถือว่าพิมพ์ไม่มีแม่สามีอีกต่อไป ถ้าแม่ให้เกียรติพิมพ์ พิมพ์ก็จะให้เกียรติแม่ แต่ถ้าแม่ดูถูกพิมพ์ พิมพ์ก็จะไม่ทนอีก
นี่ แกคิดว่าเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันง่ายมากเลยไงฮะ
พิมพ์ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนที่ไม่มีหัวใจแบบนี้หรอกค่ะ
ไอ้พิงจะไปไหนอะมานี่นะ กลับมานี่ก่อนพิง
โอ๊ย ลูก
ฉันเคยบอกพี่แล้วใช่ไหม ว่าเวลาขับรถให้ระวังอย่าดื่มเยอะอะ
พิมพ์ กลับมาแล้วเหรอลูก แม่โทรหาพิมพ์ตั้งหลายสายอะ
คุณไม่ใช่แม่ของฉันอีกต่อไปแล้วนะคะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ ตอนนี้พิมพ์ก็กลับมาบ้านเราแล้วนี่เนาะ
หนูแค่กลับมาเอาของ อย่าคิดเป็นอย่างอื่นไปเลยค่ะ
พิมพ์ แม่ขอโทษนะ พิมพ์กลับมาเถอะนะลูกนะ
คำขอโทษอ่ะ มันไม่สามารถลบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นได้หรอกนะคะ คุณจำได้ไหมคะ เคยพูดอะไรกับหนูกับลูกของหนูไว้
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ วันเนี้ยไม่ต้องทำกับข้าวกินกันละ ฉันเลี้ยงดูแกมาเป็นอย่างดีตั้งหลายเดือน สุดท้ายแกก็ท้องได้ลูกผู้หญิงเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นลูกของเขาคนแรกต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
แม่รู้แล้วว่าแม่ผิดอะตอนนั้นแม่คิดไม่รอบคอบเองอะ ดูนะสิ ตอนนี้ก็พิการแถมยังอัมพาตอีกอะ ก็ มีแค่ลูกเธอแค่คนเดียวตอนนี้ที่ยังเป็นสายเลือดอยู่อะ
ถ้าพี่น็อตเขาไม่เป็นแบบนี้เนี่ย คุณก็คงไม่นึกถึงหลานใช่ไหมคะ
แม่ขอโทษอะแม่ผิดไปแล้วจริงๆพิมพ์ให้อภัยแม่นะ
มันสายไปตั้งแต่ตอนที่คุณไล่หนูออกจากบ้านแล้วค่ะ เราไม่มีสายสัมพันธ์อะไรต่อกันอีก
พิมพ์